อเอา
ไม่อยากสัมผัสลักษณะของหิริคือ ความรังเกียจบาป หน้าที่ของหิริคือ ไม่ทำบาปทั้งหลายเพราะละอายใจ เหตุให้เกิดหิริมีสี่อย่างคือ พิจารณาซึ่งชาติตระกูลของตน เช่นคิดว่าเราเกิน เกิดให้ชาติตระกูลดี มีคนบันถือนับถือ การทำความชั่วไม่ควรแก่เราจะทำให้เสียชื่อเสียงวงตระกูล สอง พิจารณาถึงวัยของตนเช่น ศึกคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว อยู่ในฐานะเป็นพี่เป็นบิดา มารดาเป็นครูอาจารย์ การทำความชั่วไม่เหมาะแก่คนเช่นเรา สาม พิจารณาถึงกำลังของตน เช่น คิดว่าเราเป็นผู้มีกำลัง มีความสามารถ มีความเข้มแข็ง มีใช้คนอ่อนแอ ไม่ควรทำชั่ว เพราะเป็นการทำของคนอ่อนแอ ไร้ความสามารถ สี่ พิจารณาถึงความร้อนของตน เช่น คิดว่าเรามีวิชาความรู้ศึกษาเล่าเรียนมามากไม่ควรทำความชั่วเพราะกับการทำความชั่วเป็นเรื่องของคนพาล ข้อสอง อดโอตตัปปะ ความเป็นตัวหมายถึงความสะดวกควรมาหวาดกลัวต่อผล